สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับอุ้นนอร์เวย์นะคะ มาในชุดออกกำลังกายเลยนะคะ มาแบบง่ายๆสบายๆนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันกับสาวๆที่ ทำออนไลน์นะคะ ขายของออนไลน์นะคะ คุณจะเจอบ่อยมากกับลูกค้าที่ถามราคาแล้วไม่ซื้อนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆค่ะ นึกถึงตัวเรานะคะ วันนี้เวลาเราไปซื้ออะไรเนี่ย เราก็จะถามราคาก่อนใช่ไหมคะ ราคาเท่าไหร่ถูก ถ้ามันไม่โดนใจเราก็ไม่ซื้อใช่ไหม แพงแต่ถ้าเราชอบเราก็ซื้อ แม้ขนาดเรายังไม่ได้จับสินค้าเรายังโอนเงินจ่ายซื้อเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ ถ้าลูกค้ามาถามราคาเราแต่เขายังไม่ซื้อ เราไม่ต้องไปคิดว่า โอ๊ยบอกราคาไปแล้วเงียบอย่างเงี้ยค่ะส่งข้อมูลไปให้ส่งอะไรไปให้แล้วก็เงียบ จริงๆแล้วเขาอาจจะกำลังคิดอยู่ว่าเขาจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อเขาอาจกำลังคิดว่าเขาซื้อไปแล้วเขาจะได้อะไรเขาอาจจะคิดว่ามันอาจจะไม่จำเป็นสำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หน้าที่เรานะคะในฐานะแม่ค้าในฐานะผู้ให้บริการนะคะ คือให้ข้อมูลถามกันตรงไปตรงมาค่ะว่าเขาโอเคไหม เขาอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมถามได้บอกได้นะคะ ยินดีให้บริการค่ะ คือต่อให้ให้ทุกอย่างเขาไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรมันเป็นสิทธิ์ของเขาค่ะ แต่เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดค่ะ คือให้บริการลูกค้านะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ ถ้าเราให้บริการดีนะคะ เราคิดบวกนะคะ ลูกค้าเมื่อไหร่ที่เขาพร้อมที่จะซื้อเขาจะนึกถึงเราเป็นคนแรกนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แม่ค้าออนไลน์ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ